สวัสดีค่ะ JK Scotland ไทยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการใช้private hospital โรงพยาบาลเอกชนในอังกฤษนะคะ อันนี้เป็นเคสเราเองนะคะ เราก็อธิบายตามที่เราใช้ที่อังกฤษเนี่ย เพราะว่าปกติแล้วเขาอะรักษาพยาบาลฟรีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตามโรงพยาบาลทั่วไป เราเดินเข้าไปก็รักษาฟรีอยู่แล้ว แต่ในเคสที่เราอยากใช้บริการด่วน อยากใช้บริการสะดวกรวดเร็ว ทันใจที่เราอยากจะรักษา เราก็ซื้อประกันชีวิตนะคะ ซื้อประกันชีวิต ซื้อประกันสุขภาพอะค่ะ ตัวสุขภาพ การเราซื้อแล้วขั้นตอนการรักษาเป็นยังไง อันนี้ขั้นหมอก็จะออกจดหมายให้เรานะคะ หมอจาก GP เนี่ยเขาก็จะมีจดหมายให้เราให้มาติดต่อที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ อันนี้คือโรงพยาบาลเอกชนที่เมืองเชฟฟิลด์นะคะ ที่เรานั่งอยู่ณตอนนี้เราก็ไปเลือกนะคะ เข้าไปเลือกว่าโรงพยาบาลเอกชนในเมืองใกล้ที่เราอยู่เนี่ยมีที่ไหนบ้างนะคะ ถ้าในฝั่งอังกฤษจะเยอะหน่อย แต่ถ้าฝั่งสกอตแลนด์ก็จะมีแต่เมืองใหญ่ ๆ นะคะ ตามเมืองเล็กๆ ไม่มีโรงพยาบาลเอกชนให้ใช้บริการนะคะที่อังกฤษจะมีอเบอร์ดีน มีกลาสโกว์มีเอดินบะระในเมืองใหญ่ ๆ แค่นั้นนะคะ ฝั่งสกอตแลนด์ แต่ที่ฝั่งอังกฤษบังเอิญที่เมืองเชฟฟิลด์เนี่ยเป็นเมืองใหญ่ ก็จะมีโรงพยาบาลใหญ่ ๆ ให้เลือกนะคะว่าที่ไหนที่เราสะดวกที่ไหนที่ใกล้นะคะ อันนี้คือที่ขั้นตอนที่ของการใช้บริการนะคะว่าเราซื้อสุขภาพแล้วเราจะใช้บริการมาสรุปนะคะ สรุปเกี่ยวกับว่าขั้นตอนที่เราเมื่อกี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ พอดีมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันว่าขั้นตอนการใช้ Life Insurance นั้นใช้ยังไงนะคะใน UK นะคะ ในอังกฤษนี้นะคะว่ามีขั้นตอนการใช้ยังไงบ้างหนึ่งไปลงทะเบียนนะคะ ไปลงทะเบียนกับ GP ก่อนเพราะเราย้ายมาจากที่อื่น ย้ายถิ่นฐานอาจจะอยู่เมืองหนึ่งไปอยู่เมืองหนึ่งเนี่ยเราต้องไปลงทะเบียนใหม่นะคะ ไม่ใช่จะไปใช้อันเดิมไม่ได้นะคะของที่นี่ ถ้าเราอยู่ต่างเมือง เราย้ายเมือง ย้ายที่อยู่ซื้อบ้านใหม่ย้ายบ้านอะไร เราต้องมาลงทะเบียนใหม่นะคะกับ GP ใน area พื้นที่ที่เราอาศัยอยู่นะคะ อันนี้คือข้อ 1 ข้อ 2 ถ้าเกิดเราเจ็บป่วยหรืออยากรักษาพยาบาล เราต้องโทร book นะคะ โทร appointment ว่าเราต้องการจะพบหมอ เราต้องโทรไปที่ GP ที่เราไปลงทะเบียนไว้ ในเขตที่เราอยู่ก็จะมีทันสมัยนิดนึงเขามีแอปพลิเคชันผ่านมือถือให้ book วันเวลาที่เราจะ booking ด้วยนะคะอันในตรงนี้ว่าเราจะพบหมออะไรยังไง และมีการโทรด้วยเวลา 8 นาฬิกานะคะ มี 2 อย่าง choice ให้เลือกในเขตที่เราอยู่ ข้อ 3 หลังจากที่เราไปพบหมอแล้วหลังจากที่เรา booking แล้ว เราก็จะได้วันเวลาที่เราพบหมอนะคะว่าเราจะพบหมอวันไหนวันที่เท่าไหร่ เราก็ไปพบหมอตามวันเวลาที่เรา book พอเราไปพบหมอเราก็จะไปคุยบอกหมอเรานะคะ หมอประจำตัวเราก่อนนะคะที่ GP ว่าเราเนี่ยปวดแข้งปวดขาปวดท้องปวดหัวเราอยากจะตรวจอะไรเราก็จะไปบอกหมอของเรานะคะ บอกหมอเราเสร็จในขั้นตอนที่เราไปคุยสาธยายบอกหมอที่เราอาการที่เราเป็นเนี่ย เราก็บอกเขาด้วยว่าเรามี private insurance นะคะ เรามี life insurance LIFE นะคะ พูดไม่ค่อยถนัด Life Insurance หมายถึงรักษาโรงพยาบาลเอกชนในอังกฤษนะคะ private hospital ก็จะมีอยู่ตามเมืองใหญ่ ๆ นะคะ เมืองเล็กๆ จะไม่มีนะคะ private hospital นะคะ อันนี้เราก็หมอประจำตัวของเราที่ GP เนี่ยเขาก็จะออกจดหมายนะคะ ออกจดหมาย อย่าลืมว่าเนี่ยเขาก็จะออกจดหมายเราเพื่อให้เราไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน ก่อนที่เราจะไปเราได้จดหมายแล้ว ได้จดหมายจากหมอแล้ว เราต้องโทรหาประกันของเราก่อนนะคะสำคัญมากเราต้องโทรแจ้งประกันของเราก่อนว่า เรามีอาการเป็นยังไงปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้หรืออาการยังไงที่เราจะต้องรักษาเราตามจดหมายที่แพทย์ประจำตัวเราให้มาที่ GP ให้เรามาเราก็แจ้ง insurance เข้าไปนะคะ แจ้งประกัน ประกันก็จะแนะนำโรงพยาบาลที่เราในเครือข่ายของเขาว่าที่ที่เราอยู่ area ที่เราอยู่ประกันก็จะแนะนำว่าเนี่ย area ที่เราอยู่เนี่ยมีโรงพยาบาลอะไรบ้าง แถวไหนที่ใกล้เราที่เราสะดวกที่เราสนใจที่จะไปนะคะ อันนี้ประกันก็จะแนะนำเราว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี้ยมีรายชื่อตามนี้ตามนี้ number 1 2 3 4 10 20 ท่าน อาการของคุณเป็นยังไง อาการคุณอาจจะพบหมอแก้ปวดท้องหมอทางสมอง หมอทางโรคหัวใจ หมอทางอันไหน ประกันเขาก็จะช่วยเราดูนะคะว่าคุณหมอแต่ละท่านเนี่ยรักษาเฉพาะทางเกี่ยวกับอะไรที่โรงพยาบาลเอกชนอันไหนนะคะ เราก็ไปเลือกได้นะคะว่า ทางประกันเขาก็จะช่วยเราเลือกว่าเออเนี่ยอาการที่เราเป็นเนี่ยอาจจะเข้ากันกับหมอคนนี้ หมอท่านนี้อาจจะดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำการนัดหมายหมอที่โรงพยาบาลเอกชนให้เรานะคะ เราก็ไปพบหมอตามวันเวลาที่ทางประกันนัดให้เรา หลังจากที่ประกันแนะนำให้เราแล้ว ในประกันจะมีเงื่อนไขนะคะ ในประกันของทุกคนศึกษาให้ดีดูให้ดี มันจะมีค่า excess นะคะ ค่า excess ค่า excess ในประกันในส่วนตัวของเราที่มีอยู่เนี่ย ตัวประกันตัวนี้คือเสียค่า excess 100 ปอนด์ต่อ 1 ปีนะคะ ต่อ 1 ปีในการรักษาคุณจะไปกี่ครั้งก็ได้ แต่เขาจะเสีย 1 ปี แต่จะรอบปีของเราที่ Life Insurance ของตัวเราเนี่ยนะคะ จะสิ้นสุดเดือนนี้แหละค่ะ เดือนหน้าก็จะเริ่มใหม่นะคะ คุณจะต้องดูค่า excess ด้วยว่าของคุณ excess เป็นต่อครั้งหรือต่อปีหรืออะไรยังไงไปดู insurance ของท่านที่ท่านซื้อไว้นะคะ ว่าเราจะมีการเสียค่าใช้จ่ายส่วนไหนบ้างในการรักษาพยาบาล ส่วนของเราก็เสียค่า excess แค่ครั้งเดียวของบริษัทที่เราซื้อก็รักษาได้หมดนะคะในตัวนี้ แล้วพอเราคุยและได้นัดหมายโรงพยาบาลเอกชน แล้วเราต้องการเลื่อนหรือต้องการนัดอะไรยังไง เราโทรไปที่โรงพยาบาลเอกชนได้เลยนะคะ ว่าเรานัดหมอไว้หน้าวันนั้นวันนี้อยากจะเลื่อนอะไรยังไง เราโทรไปติดต่อได้เลย แล้วเราก็ไปตามเวลานัดหมายนะคะ นี่คือการใช้บริการของโรงพยาบาลเอกชนในอังกฤษนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆเราจะเดินไปใช้บริการได้เลยนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวเอามาบอกกล่าวนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ